สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ พบกับเราในช่องพลาย เลิศลักษณ์นะคะ อันนี้มางานบวชนาคหัวนะคะแม่แม่ มีจอกานะคะ แล้วก็ พี่ขวัญเมือง พี่สงกรานต์ โอ้ย ไม่อันไม่รู้ชื่ออีกสองตัวนะคะแม่แม่ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ
ชื่อมานาคหัวสิ นาคหัว นาคหัว
มีคนถือหมอนหละไป ถามหาคนถือหมอน คนถือหมอนเจ้าอยู่ไส
คนถือหมอน แต่พยายามมันนี่อยู่
พยายามหยัง
เขาว่าจะเขาสิมาถือให้บ่ เขาว่า
เออ เขาสิมาอยู่ เขาไปส่งแม่เขาอยู่ แต่ตอนนี้บ่ทันมา <laughs> คนถือหมอนมาละ มาล้างถ้วย อัน งานเพิ่นอลังการเลยเนาะ มีแต่ช้างงามาซอยงาน จะเบิ่งว่า
หนึ่งมาจากโตพวกพรรคพวกเขาน่ะ
ห้าเสือก หกเสือก
พรรคพวกนอนนำกันน่ะนะ
แม่น
นอนนำกันน่ะนะ เขามาแต่เลิศลักษณ์
โอ้ย พี่บัวคือบ่มาซั่น
ตัวมันนี่
<laughs> นะ ตัวมันคือกัน
เอาเลยมา มันสิเต้นอย่างเดียวอะนะ
<laughs> มาตื่น แต่สิกลับบ้านสกินอยู่เจ้าได้บ่ได้ เจ้าเอากลับบ้านนำเด้อ
แต่ว่าเอามาเลยอดว่าคนที่เต้นมันจุ่มเลย
เจ้าต้องขับไปขับรถให้เขาคนหนึ่งเด้อ
ผมขับ
ขับให้อ้นแหม รถเฮาแหม ตัวสั่นไปสแกนนิ้วบ่ได้เด้ มึงเจ้าขาดทุนได้สิบอกให้
ฮัลโหลครับ ครับผม ครับ
เอ้ย เมื่อไรบักหญ้าเจ้านั่น
สวัสดีค่ะ วันนี้มาบวชลูกชายค่ะแม่
เออ มื้อนี้มาบวชลูกชาย ดีใจแฮงลูกชายได้บวชเนาะ
ค่ะ วันนี้ลูกชายบวชค่ะ
วันนี้แม่มาบวชลูกชายคนโต คนที่สองบวชไปแล้ว
ใช่
แต่งานนี้อลังการมากเลย มีแต่ช้างงาเลย ไม่รู้ว่าค่าจ้างเท่าไหร่นะคะ ฟรี
มาช่วยด้วยใจค่ะแม่
มาฟรีนะคะ มาฟรีนะคะนี่
โอ้ เต็มบ้านเลย
เออ งาพี่เลิศใหญ่คืองาเพิ่นกัน โตนั้นเพิ่นชื่อจั่งใด โตงาใหญ่ๆ นั่นแหม
ไหน
นั่นๆๆๆ
ไหน
เพิ่นชื่อหยัง โตงาใหญ่ๆ นั่นแหม
พระแกโพอะ
แกโพ
แกโพ
พระแกโพ
โอ้ ไพโบ
พระแกโพ
พระแกโพ
พระ
พระแกโพ โอ้ สร้างหยังชื่อยากแท้ แม่อันจำบ่ได้เด้อ
ละพันครับผม ขอบคุณคุณแม่โซดานะครับผม คุณแม่ตู่นะครับผม ขอบคุณนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม
กองยาวก็เล่นล่ะค่ะ กองยาวก็เล่น กองยาวก็หมู่เจ้าของบัดหานี่ ป๊าด เนาะ เล่ากับหมู่หลายได้ล่ะเนาะ เออ นางหัวแม่หมู่หลายกว่านางคนอีก
จ้างมา บ่ได้เบิดหน่อย เบิดได้หน่อยรถแห่ดิ หาเงินมาให้เพิ่นว่าหาเงินมาจ้างรถแห่
โอ้ หาเงินมาจ้างรถแห่ เอามางวดนี้พระคือหลายกว่านั้นนะ เห็นมื้อนั้น งวดนั้นเฮามาแห่พระคือเห็นองค์เดียวสององค์จั่งใด บ่แม่นเฮาฟังบ่ เอาคนมือหมอนคือบ่เห็นมีบัดหานี่ บ่แม่นเพิ่นว่าผู้สาวมาล้างถ้วยมาผูกแขนตอนสู่ขวัญเพิ่นเก็บห้องให้เพิ่นว่า เขาบอกว่าให้เซาเหล้าเด้อ เขาว่าจั่งซี้ เขาสิมาเอาคืนบ่ ถ้าโตเซาเหล้าได้ เขาว่าเขาสิมาคืนอยู่ เขาว่า <laughs> มาเอาคืนแล้วบัดนี้ให้เมียไปเฮ็ดงานนำครูเสือเด้อ บัดหานี่มันจะค่อยบ่ถิ่มกัน เขาว่าจั่งซี้นะ มันจะค่อยบ่ต้องแยกกันอยู่ เมียโตเป็นสาวเนาะ ซ้ำแม่อันบ่ได้เด้อ แม่อันไปสถิตแสดง พ่อใหญ่เตอแล้วก็บ่ได้หวงเด้ สองสาวนี้ถือโค้กนะคะแม่ๆ ถือโค้ก โค้กเต้นหลังฮ้านรถแห่ กินโค้กก็เมาได้ โค้กหยังกินเมาบ่เข้าใจ
เอามันซ่าแหม กินน้ำเปล่าก็ยังเมาได้เนาะ
บ่
โค้กมันซ่าแหม
มา
อันนี้ของเจ้า
เอาของข่อยมีอยู่บ่
มีแล้วเนาะ
ข่อยสิกลับบ้านได้บ่กินโค้กนี่
แล้วข่อยมีคนขับรถอยู่
เต้ ข่อยก็มีคนขับรถ <laughs> ถึงกระจังบ่ถึงกระจังซาเล้งฉัน <laughs> สิแวะไปซื้อกล้วยแม่ใหญ่สมอยู่นี่ นี่ค่ะ คนถือหมอนกำลังมาค่ะ คนถือหมอนกำลังมา
มาเต้นหน้ารถแห่
ไปถือหมอนให้จะเข้าก่อน จะมาเต้นหน้ารถแห่จะได้ว่างแท้ โอ้ สาวรถแห่บ่ถือหมอนให้ผู้บ่าวให้จะได้เอาปัญหานี่
คอยสู้เพื่อเจ้า
ขบวนเริ่มแห่นะคะแม่ๆ ขบวนเริ่มแห่ งานใหญ่อลังการนะคะแม่ มีแต่ช้างงาเลย โอ้ย เอื้อยแสงข่อยดีใจลูกชายได้บวชค่ะแม่ๆ เอื้อยแสงข่อยดีใจลูกชายได้บวช <laughs> เอื้อยแสงเราดีใจได้ลูกชายได้บวช ขาดรองเท้ายายแสง เอื้อย ขาดรองเท้า เราดีใจแฮง บ่แม่นหยัง เราดีใจลูกชายเราได้บวชได้ เราเลี้ยงมาโดนแล้ว งานใหญ่นะคะแม่ งานใหญ่ บ่ได้หมวกมา วันนี้มาแห่งานบวชนาคหัวนะคะแม่ แม่ซีทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามช่องเลิศรักด้วยนะคะ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ คือหนึ่งกำลังใจ รักเลิศรักน้อยๆ แต่ขอให้รักนานๆ เก็บไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของพ่อแม่ทุกท่านด้วยนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ได้เจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ